เปิดตัว 23 สาวงามผู้เข้าประกวด MIQ 2024 ผ่านแฟชั่นโชว์พร้อมชู Soft Power เริ่มแล้วกับการประกวด Miss International Queen 2024 เวทีระดับโลกสำหรับสาวทรานส์เจนเดอร์ที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 18 โดยในปีนี้มาในธีม The Force of Transformation พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่จะร่วมสร้างโลกแห่งความเท่าเทียม ล่าสุดเขย่าวงการแฟชั่นให้สะเทือนอีกครั้ง กับการเปิดตัวผู้เข้าประกวด 23 สาวงามจาก 23 ประเทศทั่วโลก ที่มาเดินอวดโฉมในชุดผ้าบาติกร่วมสมัย ในงาน Thainess Fashion Show ณ ห้องรอยัลบอลรูม โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพมหานคร โดยแฟชั่นโชว์ชุดพิเศษดังกล่าวได้ 6 ดีไซเนอร์ชั้นแนวหน้าของไทยได้แก่แบรนด์นารองคุณณรงค์เกตแก้ว แบรนด์เดอะแพรอตแบงคอกคุณพิมสิรินาคสวัสดิ์ แบรนด์วาเลนไทเออร์แอดไลเออร์คุณดนวัฒน์พฤกษ์ชินวร แบรนด์เชอร์เชอร์ซี่ คุณกนิกาวนเกียรติกุล แบรนด์เดอะซันชิคคุณจิตราทองประดับ แบรนด์เซนส์สตูดิโอ เซนเซสตูดิโอ คุณแรลลี่ที่มาร่วม create ผลงานคอลเลกชันพิเศษสำหรับกองประกวด Miss International Queen โดยเฉพาะโดยนำภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงทางภาคใต้ของไทยอย่าง ผ้าบาติกย้อมสีธรรมชาติ ภูมิปัญญาที่ถูกถ่ายทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ผ่านกรรมวิธีการผลิตที่สลับซับซ้อนที่ต้องอาศัยเวลาและความเชี่ยวชาญ ก่อนบรรจงบอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตพื้นถิ่นผ่านลายเส้นเขียนเทียนบนผืนผ้าป่านมัสลินเนื้อนุ่มและสีสันอันเป็นเอกลักษณ์จากวัตถุดิบธรรมชาติ เช่นสีเทาจากฝักสตอและเปลือกเงาะสีน้ำตาลจากเปลือกลูกเนียงและแก่นไม้หลุมพอ สีเหลืองจากแก่นขนุนสีเขียวเข้มจากใบเพกาเป็นต้น งานแฮนด์เมดจากฝีมือของชาวบ้านกลุ่มมัดย้อมสีธรรมชาติบ้านคีรีวงศ์แบรนด์คีรี จังหวัดนครศรีธรรมราชมารังสรรค์เป็นชุดผ้าไทยร่วมสมัยแกลแบบไม่ค้านสายตาในความงดงามของศิลปะผ้าที่ถ่ายทอดผ่านลีลาของเหล่าสาวงามทั้ง 23 ประเทศบนรันเวย์จุดประกายความฝันให้กับเหล่าผู้มีไฟ พร้อมสนับสนุน Soft Power ไทยให้กระหึ่มเวทีโลกในงานได้เครื่องประดับอัญมณีเพิ่มความ glam ไปอีกขั้นด้วยชุดเครื่องเพชรน้ำงามจากจูบิลี่ไดมอนด์การประกวด Miss International Queen 2024 ได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.ด้วยเล็งเห็นถึงความสำคัญของความหลากหลายและความเท่าเทียมกันในทุกเพศสภาพ ซึ่งเป็นสิ่งที่กองประกวดยึดมั่นมาโดยตลอดโดยในปีนี้ยังคงให้ความสำคัญกับการผลักดัน Soft Power ทางด้านแฟชั่น1ใน 11 อุตสาหกรรมเป้าหมายทางด้าน Soft Power ของรัฐบาลให้กระหึ่มเวทีโลกอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างการรับรู้ให้เกิดขึ้นอย่างกว้างขวาง และส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศในอีกทางหนึ่ง ทั้งนี้สามารถติดตามการประกวดและเป็นกำลังใจให้สาวงามผู้เข้าประกวดได้อย่างต่อเนื่อง โดยในวันที่ 17 สิงหาคม 2567 จะเป็นการโชว์ชุดประจำชาติและการประกวดความสามารถพิเศษณ S Fair Gallery 1 ชั้น M ศูนย์การค้า M Fair กรุงเทพมหานคร สำหรับรอบ The Preliminary การโชว์ชุดราตรีและชุดว่ายน้ำและรอบชิงชนะเลิศ The Coronation Night เพื่อร่วมลุ้นว่าใครจะเป็นผู้ครอง ตำแหน่ง Miss International Queen ประจำปี 2024 จะมีขึ้นในวันที่ 22 และวันที่ 24 สิงหาคมตามลำดับ ณ โรงละครทิฟฟานี่โชว์พัทยาจังหวัดชลบุรี